เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเราล่าสัตว์เราจะได้กินก่อนเป็นอันดับแรกเนาะแล้วถ้าเหลือเศษจะให้สัตว์อื่น
อือฮึ อืม
แต่ในโลกยุคโบราณเนี่ยเราเนี่ยเป็นพวกที่กินสุดท้าย
อ๋อ
เสือสิงโตล่าก่อน
ครับ
กินแล้วมันก็จะเหลือมันไม่สามารถกินให้หมดได้แล้วมันกินพออิ่มมันก็ไปฉะนั้นที่เหลือก็จะเป็นซาก
อะฮะ อา
ซากแล้วก็จะมีอย่างอื่นเข้ามา มีหมาจิ้งจอกหมาป่าอะไรต่อมีอะไร
อืม อืม
จนแม้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นพวกกินซาก
อืม
เป็นพวกแร้งเป็นพวกอะไร เราเนี่ยเข้าไปหลังจากแทบไม่เหลืออะไรแล้ว
เราหลังแร้งอีกเหรอครับอาจารย์ <laughs> โอ้ผมเคยคิดภาพว่าเราเป็นเผ่าพันธุ์ที่เท่มากถือหอกออกไปล่าสัตว์อย่างเงี้ยในเริ่มแรกคือเรากินแทบจะเหลือจากซากอีกด้วยซ้ำ
เหลือเนื้อติดกระดูกอยู่นิดเดียวแต่ มันก็มีอะไรนะความบังเอิญเป็นข้อดีในข้อเสียเหมือนกันก็คือว่า
ครับ
พอมันไม่มีอะไรกินเนี่ยมันเหลือแต่กระดูกเนี่ย
อือฮึ
ปรากฏว่าเราก็ต้องเคาะต้องทำให้กระดูกมันหักอ่ะ
อือฮึ
เพื่อกินไขกระดูกข้างใน
อืม
แล้วไขกระดูกเนี่ยมันให้พลังงานเยอะเขาบอกว่ามันเป็นตัวเร่งตัวหนึ่งที่ทำให้สมองเราพัฒนาไปเยอะ เพราะว่าเราได้รับพลังงานสูงจากไขกระดูก
อืม อือฮึ
อย่างเงี้ยมันก็จะมีหลายอย่างมาประกอบกัน
ครับ